อรุณสวัสดิ์ครับคุณอยู่กับหนุ่มฮะผมอยู่ที่ เชียงคาน จังหวัดเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ท่าดีหมีกันนะฮะไปดูเรื่อง แหล่งผลิตภาชนะ จานกาบหมากนะ เขาเอาวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาผลิต จานกาบหมากกันนะครับ เพื่อที่จะต้านทานการใช้โฟมนะครับ ให้ลดน้อยลงไปนะครับ เรื่อยๆนะครับคุณอยู่กับหนุ่มฮะเดี๋ยวหนุ่มก็จะเล่าให้ฟังดูแม่น้ำโขงสิโอ้ เท่เลย น้ำไหลเยอะมากครับ แรงด้วย เดี๋ยวเจอกันครับ